สวัสดีค่ะอยู่กับเราค่ะ ช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้แม่ควันก็ได้รถนั่งมาแล้วนะคะนี่ ก็วิ่งตามสองหนุ่มเรามานะคะ นี่สองหนุ่มก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ แวะอาหารข้างทางบ้าง แวะทำธุระข้างทางบ้างนะคะนน ตอนนี้ได้กิโลแล้วนี่
ประมาณ4 โล
ตอนนี้เราเดินได้มาประมาณ4 กิโลแล้วนะคะ โอ้โหนี่ ดนตรีก็อยู่ด้านหลังเราเลยนะคะ
พรมนาคพรมนาคพรมนาค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรานั่งเฉยๆคนเดินไฟ
รับเลยอยู่
รับแล้ว โอ้นี่ทางใหญ่แล้วมันบอจัน
ทางใหญ่แล้วทางใหญ่
โอ้ตอนนี้เราเดินทางมาถึงทางใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ให้ดู ด้านหลังสองหนุ่มนะคะพี่แซมกับพี่ขวัญของเรานะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ โอ้โน่นได้รางวัลด้วยได้รางวัลด้วย มีแรงใจเลยค่ะแบ่งแดง
ด้วย
รางวัลด้วย
อ๋อค่าเดินทางนะคะมีรางวัลด้วย โอ้เพลงนี้คิดถึงเนมแบรนด์เลยนะคะโคพับพับ <laughs> ตอนนี้ถึงทางใหญ่แล้วนะคะ
โอ้มีอยู่มีรถมาเนี่ย ที่เขามาโบกทางให้เราแก่
โอ้ก็มีคนมาโบกทางไว้ให้ ตอนนี้เราออกมาถึงทางใหญ่แล้วนะคะ
อีกแค่ประมาณ
จากนี้ไปถึงกิโล
ไม่ถึง3 โล
โอ้จากนี้ไปไม่ถึง3 กิโลนะคะ เราก็จะถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลังนะคะนี่ เหมาะเจาะได้รถ วิ่งตามหลังช้างพอดีนะคะ
2 โลประมาณเป็น3 โล
ประมาณ3 กิโลนะจากนี้ไปอีกนะคะ ก็ข้างทางก็เล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอยู่นี่หญ้าเขียวมาก พี่แซมนำหน้านะพี่ขวัญเดินตามหลังนะคะ แต่ว่าคนที่จะเหนื่อยก็น่าเป็นห่วงนะคะทั้งนาคทั้งพ่อนาคแม่นาคนะวันนี้ <laughs> เพราะว่าอยู่บนหลังช้างเป็นระยะเวลาหลายกิโลนะคะวันนี้น่าจะเดินนอนระบมอยู่เนอะคืนนี้นี่
พรุ่งนี้ต้องใช้พรุ่งนี้ต้องหาหมอนวด
<laughs> เพราะว่าถ้าขี่ใกล้ๆก็ไม่เป็นไรนะนี่แต่ระยะทางไกลนะ ช้างโยกเยกไปมาไปมา
ไม่กวาด
พี่ขวัญแวะขวัญแวะ
ยาเขียวไหมเนาะนี่เนาะ
หญ้าเขียวมากเนี่ยนี่นะยุคุณมันกินยานี่แหละจ้ะ
นี่เบียร์เนาะ
นี่เปียค่ะ
ดูอะไรบ้านเลี้ยง
เนเปีย
อยู่นู่นก็จะปลูกแบบนี้ล่ะเนี่ย แต่มันไม่เขียวแบบนี้นะ
อ้อยชาก
เดินไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายบรรยากาศ ก่อนถึงวัดให้ชมอีกครั้งนะคะ
ไปแล้ว
โอ้หนุนขบวนเริ่มนำไปแล้วนะคะก็รถตามวิ่งตามกันมาเป็นแถวนะคะด้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้แม่ควานก็ลงจากรถมาแล้วนะคะ ตอนนี้ขบวน นาคของเราก็มาถึง น่าจะใกล้ถึงวัดแล้วนะคะใกล้ถึงวัดแล้ว ก็น่าจะขบวนน่าจะมาเริ่มตั้งขบวน ตรงนี้นะคะนี่ก็จะเป็น บ้านเจ้าภาพอีกที่หนึ่งนะคะ พี่แซมกับพี่ขวัญโอ้เดินทางมาไกลพอสมควรค่ะ
จะบ้าจะนั่งเลยเลิก กินเป็นหวัดกินเป็นหวัด
ก็ เดินมา เดินเรื่อยๆกินมาเรื่อยๆนะคะระหว่างข้างทางนะคะทั้งพี่แซมพี่ขวัญนะคะ
ตัวหนึ่งเรา
นี่ก็จะติด ข้างทางใหญ่เลยนะคะ นี่จะเป็นพื้นที่
เอาหน้าขึ้นอันสร้างตัวนั้นคือพระท่านกัน โอ้ยหิวยา
พี่ขวัญไปไหนแล้วเมื่อกี้พี่ขวัญน่าจะแวะเข้าข้างในนะคะ ก็จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ชมนะคะย้อนหลังนะคะ โอ้พี่ขวัญ พี่แซมทำอะไร กินหญ้าหรือกินน้ำมีน้ำด้วยบ่ โอ้แวะกินน้ำพอดีเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ พี่ขวัญเข้าไปด้านในนะคะน่าจะไปกินน้ำด้านในหรือเปล่าพี่แซมนะคะ ได้น้ำสระเลย คลายร้อนไปเลยตัวเลยนะคะ
ไม่เท่าไหร่แค่ตาม
เออ
เอาน้ำไปพ่นใส่มันได้พี่ เอาน้ำพ่นใส่
โอ้หญ้าก็สวยนะคะดู เล็มหญ้ารอ
มาไม่ได้ลอยเลยเรียนง่ายตื้น
ไอ้ดงเมื่อยก็ โอ้ นี่หญ้าสวยๆพี่แซมหญ้าสวยๆ ได้กินน้ำไปแล้วนะคะ ขวัญน่าจะเข้าไปด้านในนะคะด้านในบ้านเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของเจ้าภาพอีกหลังนึงนะคะ นี่ เพราะว่าวัดก็อาจจะอยู่ห่างจากนี้ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ วัดเพิ่นอยู่อีกไกลบันไดจ้ะ เดี๋ยวรอพี่ขวัญมานะคะจะให้ชมขบวนอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้หลังจากที่พี่แซมรอพี่ขวัญอยู่นะคะก็เอามาอาบน้ำรอค่ะมาเล่นน้ำ คลายร้อนค่ะคลายร้อนรอนะคะหลังจากที่เดินมา อากาศร้อนๆนะคะนี่ก็จะได้สดชื่นหน่อยค่ะนู่นโอ้เปียกทั้งตัวแล้วค่ะ พี่ขวัญก็น่าจะไปอาบอยู่ด้านในนู่นนะคะ พี่แซมก็จัดการน้ำเนี่ยค่ะน้ำสระข้างเลย โอ้ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ โอ้ชุดเปียกหมดแล้วค่ะชุดวันนี้ ก็จะได้เย็นๆนะคะนู่น พี่ขวัญออกมาแล้วค่ะนุ่น โอ้พี่แซมชุ่มเลยค่ะชุ่มเลย <laughs> โอ้ นู่นเปียกเลยค่ะ จะได้เย็นๆนะคะ เดินสักพักก็จะถึงวัดนั้นนะคะ ชุดก็จะได้คลุมความ ร้อนนะคะได้คลายร้อนนะคะ มาดูว่าพี่ขวัญจะมา เล่นน้ำกับพี่แซมหรือเปล่านะคะ โอ้พี่ขวัญน่าจะฉีดมาด้านในแล้วนะคะนน โอ้พี่ขวัญเนี่ยอาบมาจากด้านในแล้วค่ะ ชุ่มฉ่ำ โอ้ดนตรีมาแล้วค่ะ หลังจากนี้นะทุกคนน่าจะลงมาจากรถแล้วก็ แห่ขบวนตั้งขบวนแห่เข้าวัดนะคะ โอ้ โน่น วงแตรวงก็ลงมาแล้วนะคะ โอ้นี่ก็ลงมาสนุกด้วยกันค่ะเดินด้วยกันนะคะหลังจากที่แต่ละคนก็ขึ้นรถมานะคะ เราก็จะถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลังนะคะสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ